มาเดี๋ยวเรามาดูเล็กๆน้อยๆนะครับผมเวลาเราไปเลือกซื้อรถมือสองนะท้ายส่วนมากจะโดนจิ้มนะครับผมลองขอเขาเนี่ยแงะดูนี่นะพวกเนี้ยพวกข้างในตรงเนี้ยลองขอเขาแงะดู เนี่ยลองขอเขาเปิดดูนะครับผมช่วงท้ายเนี่ยเวลารถชนมาพวกไอ้ตามรอยตะเข็บต่างๆเนี่ยมันจะมีรอยซ่อม หรือว่ารอยบุบมานะครับผม เสียเครื่องยังเดินดีนะครับผมไม่สะดุดนะ โอเค เดี๋ยวคันนี้ของเราด้านหน้าเราจะมีแต่งนี่นะครับผมเปลี่ยนเป็นไฟตัดหมอกให้นะไม่ใช่ พลาสติกครอบอย่างนี้เฉยๆนะเดี๋ยวเราจะมีไฟตัดหมอกนะครับผมแล้วก็เป็นติดสเกิร์ตสปอยเลอร์เป็นนวัตติดชุดแต่งรอบคันเลยนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กของเรานะครับผมเราจะเปลี่ยนแม็กให้ด้วยนะคันนี้ บอกเลยว่าออกมา แจ่มแน่นอน สวัสดีครับผมก๊อฟประดับโยนนะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมสภาพก่อนบำรุงนะครับผมของ Toyota Vios นะครับผมคันนี้สีแดงนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับผมสดๆร้อนๆเลยคันนี้เป็นปี 2016 นะครับผมราคาเราเปิดอยู่ที่ 365,000 บาทนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะอันนี้เป็น 1.5e นะครับผม 1.5e นะเดี๋ยวเรามาดู บาดแผลต่างๆของเขานะครับผมว่ามีจุดไหนบ้างนะครับผมที่เราจะต้องทำนะต้องเก็บสีโอเคก็ส่วนมากก็ข้างหน้าจะเป็นอยู่แล้วนะครับผมมีฝากระโปรงนะครับผมนี่นะครับผม นี่ อันนี้นะครับผมสีลอกนะ รอยสีลอกนะครับผมแลกเกอร์ย้อยแล้วแลกเกอร์มันลอกแล้ว ชิ้นที่2นะครับผมก็จะเป็นกันชนหน้านะครับผม กันชนหน้าก็จะมีแผลรอยขูดนิดหน่อยนะครับผม ด้านนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามากันที่ฝั่งซ้ายนะครับผมมาเริ่มที่ฝั่งซ้ายนะนี่แผลอยู่นี่ นี่นะครับผมนี่นะครับนี่ แล้วก็ด้านล่างนี่นะครับผม น่าจะขูดฟุตบาทมานะโอเค เดี๋ยวคันนี้ของเราด้านหน้าเราจะมีแต่งนี่นะครับผมเปลี่ยนเป็นไฟตัดหมอกให้นะไม่ใช่ พลาสติกครอบอย่างนี้เฉยๆนะเดี๋ยวเราจะมีไฟตัดหมอกนะครับผมแล้วก็เป็นติดสเกิร์ตสปอยเลอร์เป็นนวัตติดชุดแต่งรอบคันเลยนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กของเรานะครับผมเราจะเปลี่ยนแม็กให้ด้วยนะคันนี้ บอกเลยว่าออกมา แจ่มแน่นอน มาไหนๆมาทางนี้เลยมาเริ่มนี้ดีกว่านี่ครับผมแผลที่2ลักยิ้มนะครับผมนี่รอยบุบเข้าไปแล้ว นี่ครับผมคนหน้า โอเคครับกระจกมีรอยนิดหน่อยแล้วผมกระจกมองข้างขวานะ ประตูก็มีนะครับผมสีลอกแล้วนี่ประตูหน้าขวานะครับผม มีนี่แล้วก็มีตรงมือเปิดนะครับ โอเคด้านหลังนี่ รอยบุบ นี่ครับรอยบุบนี่ โอเค ก็รอยขูดนิดหน่อย โอเคมาดูกันที่ พวกขวาแล้วผมนี่ รอยสีลอกนะครับผมโดนสะเก็ดหงสะเก็ดหินต่างๆนะ ก็มากันที่กันชนท้ายนะครับผม ชนท้าย นี่กันชนท้ายหมดเลยเนี่ยพวกสะเก็ดต่างๆผมไม่รู้มันเช็ดไม่ออกกัน พอกาหน้ามารูปร่องแล้ว โอเค กันชนหลังนะครับผมแล้วก็ฝาท้ายนะฝาท้ายก็ต้องทำนะครับผม นี่ ฝาท้ายนะครับ โอเคมาสะโพกซ้าย สะโพกซ้ายไม่มีแผลนะครับผมไม่ค่อยมีแผลนะสะโพกซ้าย มีนิดนึงนี่ตรงนี้ นี่ครับผมสะโพกซ้าย แล้วก็ประตูหลังซ้ายครับนี่ ยาวเลย นี่ด้วยนี่ด้วย โอเคนี่ โอเคแล้วก็มาประตูหน้าซ้ายนะครับนี่ ประตูหน้าซ้ายก็มีนี่นะครับผมรอยยาวนี่ด้วย โอเคสรุป วีออสคันนี้ครับผมแผลอาจจะ มีหลายชิ้นนะแต่ผมบอกเลยว่าแต่ละชิ้นของเขาเนี่ยแผลไม่เยอะนะครับผมก็จะมีนิดๆหน่อยๆครับผมสะเก็ดหินบ้างรอยขูดต่างๆบ้างนะครับผมคันนี้เรามี book service ให้ด้วยนะครับผมโตโยต้าวีออสนะโอเค
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นขอบ15
อันนี้เป็นแม็กเดิมนะครับผมแม็กเดิมของเขานะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแม็กมาให้นะครับผมเป็นขอบ15นะ ส่วนยางเป็นปี 2019 นะครับผมยังวิ่งได้อยู่นะ ดอกยางยังมีอยู่นะครับผม ยางไม่แตกไม่ร้าวนะ มาดูโช้คกันนะครับผมเดิมๆเป็นยังไง นี่ โช้คเดิมๆนะครับผมต้นเดิมเลย ไม่มีเสียงนะไม่มีเสียง โอเค เดี๋ยวมาหน้าเครื่อง ก่อน เดี๋ยวมาต่อหน้าห้องเครื่องนะครับผมหลังคาไม่มีแผลนะครับผมจะมีก็คราบลงคราบน้ำนะครับผมเมื่อกี้ฝนตกนะ มีคราบน้ำนะครับผม โอเค
ให้กี่เปอร์เซ็นต์
สภาพคันนี้นะครับผมให้อยู่ 80% นะครับผม 80% เลย มาหน้าห้องเครื่อง ก็จะ มอมๆเลอะๆหน่อยนะครับผม จะดำๆหน่อย เพราะว่ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย มาจุดแรกน้ำมันเครื่องนะครับผม นี่ มันเครื่องใสนะถือว่าใสนะ เพราะว่าเพิ่งไปเปลี่ยนมาครับ <laughs> โอเคสติ๊กเกอร์อยู่นะครับผม รอยเม็ดอาร์ค ขอบซีลยางจิกเข้านะครับผมฝากระโปรงเดิมนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะดูได้เลย แล้วก็ คราบน็อตต่างๆนะครับผมเอ้ยไม่ใช่คราบน็อตรอยต่อรอยน็อตต่างๆไม่เคยเปิดมาเลย โอเค
รู้ได้ไงว่าฝากระโปรงไม่เคยถอด
ฮะ
รู้ได้ไงว่าฝากระโปรงไม่เคยถอด
นี่ครับจุดแรก หัวน็อตนะไม่มีถลอกไม่มีอะไรเลยแล้วฝากระโปรงไม่ได้เคลื่อนนะครับผม เดิมๆ ก็ เดี๋ยวดูภายในนิดหน่อยนะครับผมมา ภายในของเรานะครับผมก็ตัวนี้เป็น สีดำนะครับผมโทนสีดำนะเป็นเบาะผ้า เย็บสีฟ้านะครับผม มา ดูเม็ดอาร์คกันดีกว่า คมนะครับผม ผมนะเดิมๆเลยแผ่นเหล็กเป็นชั้นนะครับผมดู รอยต่อซอกประตูหัวน็อตนะครับผม
เอาคันนี้ใช่เหรอถ้าคันเดียวพี่จะได้ไม่งง
ไม่ค่อยน่าดูมั้ง ญี่ปุ่นเต็มเลย นี่นะครับผมขอบเดิมๆนะตะเข็บยังดู ตะเข็บยังอยู่นะไม่มีรอยแกะ มันก็ดำๆหน่อยนะครับผม รถยังไม่ได้ล้าง ต่อไปไปดูท้ายครับผม ฝาน้ำมันด้วยเปิดไม่ให้หมดเลย ส่วนท้ายนะครับ โอเคท้ายเดิมนะไม่มีถอดนะหัวน็อต ถือโคตรใหม่เลยผมบอกเลย รอยกงรอยแกะไม่มีเลย ไปดูข้างใต้ให้อะไรมาบ้าง มันมียางอะไรครับอุปกรณ์ถอดล้อนะ ไม่แรงไม่แรงอยู่ไหนล่ะไม่แรงไม่มีครับ
มั่วซั่ว
ไหนไม่แรงไม่มี
ลงเอาทองเอาลง
ไม่มี
เอาไม่อยู่เหมือนวีออสเจนแรกวะถูกตรงเนี้ย เออแม่งเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเขาใส่ให้ได้ไหม
เดี๋ยวผมซื้อมาใส่ให้นะผมสำหรับไม่แรงนะไป นี่แกะให้ดูโอ้โห อันนี้ก็เป็นคราบซิลิโคนนะครับผมที่เขายิงไว้นะ เนียนเนียนนะครับผมเนียน
ชมคลิป
คมมากครับคราบซิลิโคนเต็มมือเลย ไป กิ้งบอกเลยกิ้งคันนี้กิ้งมาก อย่ามองนะครับผมบอกเลยว่าแสบตา เงาวิ้ง โอเค
บอกว่าเวลาดูรถมือสองชอบชนท้ายมาดูท้ายยังไง
เอาได้ครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูเล็กๆน้อยๆนะครับผมเวลาเราไปเลือกซื้อรถมือสองนะท้ายส่วนมากจะโดนจิ้มนะครับผมลองขอเขาเนี่ยแงะดูนี่นะพวกเนี้ยพวกข้างในตรงเนี้ยลองขอเขาแงะดู เนี่ยลองขอเขาเปิดดูนะครับผมช่วงท้ายเนี่ยเวลารถชนมาพวกไอ้ ตามรอยตะเข็บต่างๆเนี่ยมันจะมีรอยซ่อม หรือว่ารอยบุบมานะครับผม
สองข้างต้องเหมือนกัน
ใช่สองข้างต้องเหมือนกันถ้ามีสี่ข้างก็ต้องเหมือนกันสี่ข้างก็ ถ้าไม่พอใจก็มาเดี๋ยวผมแกะให้ดูหมดเลยแล้วก็มุดเข้าไปดูข้างในนะสองข้างนะครับผมดูง่ายๆเปรียบเทียบกันเลยสองข้างต้องเหมือนกันหรือว่าถ้าแบบไม่แน่ใจอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าโชว์รูมเนี่ยเขาไม่ได้มีรถแบบรุ่นหนึ่งคันเดียวหรอกเขาต้องมีรถรุ่นหนึ่งเก็บไว้ประมาณสัก 2-3 คัน ลองเปรียบเทียบกับคันอื่นได้นะครับผมก็มุดเข้าไปจริงๆ <laughs> อันนี้เดิมๆครับเดิมๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยต่อเลยคันนี้ option นะครับผมลูกค้าไปติดมาจะมีกล้องหลัง นี่กล้องหลัง เอาไปติดกล้องหลังมาให้ด้วยฟังเสียงเครื่องสักหน่อยนึง โอ้ย ข้างในเป็นสีดำนะอย่างที่ผมบอกนะครับผมเป็นเบาะผ้านะครับเย็บตัดด้วยด้ายสีน้ำเงินนะครับผมก็โทน dark อะผมบอกเลยมันแต่งในโทน dark ออกดำๆหน่อย นี่มีกล้องหลังด้วยขาติดกล้องหลังเพิ่มมา เสียงเครื่องยังเดินดีนะครับผมไม่สะดุดนะ ดูดิกล้องหลังติดเปล่า อ้าว ไม่ต้องตกใจนะผมทำไมมองเห็นอย่างนี้นะครับผมฝากระโปรงเปิดอยู่ <laughs> ฝาท้ายก็เปิดอยู่นะ โอเคกล้องหลังใช้ได้นะครับผมอันนี้ก็ตกแต่งด้วยสีดำนะครับผมเป็นหนังนะเป็นหนัง ไม่มีแผลไม่มีรถบอกเลยว่าโคตรสวย ไม่ได้เปิดเกียร์ไม่ได้ บาดแผลภายในนะครับผมส่วนมากก็จะมีเป็นพวกหัวเกียร์นะแล้วก็พวงมาลัยแต่ผมดูแล้วอ่ะ มันไม่มีอ่ะ คือแบบใช้ได้เลย
วิ่งน้อย วิ่งเท่าไหร่
ก็รถกี่ปีแล้วนะ16 4 ปีนะครับผมอยู่ที่120,000นะตกปีละ30,000 โลก็โอเคครับ รถใช้งาน ฮะ
บายบายบายระยะ
อ๋ออันนี้ใบเฉลี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม กิโลเมตรหน้านะครับผม อ๋อเพิ่งไปมานี่หว่า นี่เลขกิโลที่รับบริการนะครับผมเป็น120,000นะครับผม692นะของเรา120,700นะครับผมเพิ่งไปเปลี่ยนมานะ แล้วก็เช็คอีกทีตอน130,000นะครับผม อีก10,000 โลนะครับผมไปเช็คอีกทีนึงก็มีเช็คระยะเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมมีใบให้ด้วย ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องกอมงกอไม้เราไม่มีนะครับ ไปด้านหลังมีอะไรไหมด้านหลังก็ เดิมมาปกติฟองน้ำไม่ยวบ
บอกผ้าซ่อมไม่เยอะบอกผ้า
ใช่เบาะผ้าเนี่ยข้อดีของเขานะ คือเวลาแบบมันไม่ค่อยจะขาดอ่ะมันไม่เหมือนเบาะหนังอ่ะเวลาแบบใช้ไปนานๆมันกรอบอย่างเงี้ยหนังมันเริ่มแตกเริ่มอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นตัวเบาะผ้าเนี่ยคือเนื้อผ้าของมันข้างนอกเนี่ยจะ ไม่มีเสียหายนะผมจะมีก็แค่ฟองน้ำมันยวบลงนะก็แค่ไปเสริมฟองน้ำมาเฉย โอเคสีเบาะก็อาจจะมีสีตรงน้ำตาลหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้ทำแนวทางการแต่งพี่ตั้มครับผมขอความรู้เรื่องการแต่งรถหน่อยครับผม
มาครับต่อไปมาเจอผมจะพามาดูว่าคันเนี้ยจะแต่งอะไรมั่งจากทางผมผมจะจัดให้แบบแจ่มๆเลยนะครับข้อแรกมีอะไรบ้างนะสเกิร์ตรอบคันนะครับสเกิร์ตรอบคันแล้วก็ข้างหน้าไฟตัดหมอกมันจะไม่มีนะครับฝั่งผมก็จะใส่มาให้แล้วก็แถมไปด้วยล้อแม็กครับเป็นของเวลนะครับเป็น5รูเอ้ยเป็น4รูร้อยแต่เป็น5ก้านนะครับขอบเงินก้านลายก้านจะเป็นสีดำนะครับผมจะขึ้นรูปมาให้ดูแล้วก็แนวทางของผมเหรอที่ผมจะแต่งสมมติว่าผมได้คันนี้ใช่ไหมผมจะแต่งเหรอ
ใช่ครับ
ล้อเนี่ยผมได้มาจากทางโชว์รูมและโชว์รูมก็แถมให้จากทางผมก็แถมให้ผมก็จัดทรงนิดหน่อยนะครับถ้ามีสตุ้มสตังก็อาจจะใส่โช้คแท้ไปเลยแต่ถ้าไม่มีสตุ้มสตังผมไม่แนะนำให้เอาโช้คเดิมไปตัดนะครับคือเวลา feeling ในการขับมันจะกระด้างเกินไปนะครับมันไม่เหมาะครับแล้วถ้ามีตังนิดนึงก็ ทำโช้คเดิมเนี่ยมันราคาอยู่ประมาณ 4-5 พันถ้าไปตัดนะครับเอาไปตัดอัดน้ำมันถ้าคุณเอาเงิน 4-5 พันมาใส่มาซื้อสปริงโหลดนะครับของเทอินจะอยู่ที่ 5,500 ถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะไม่ 5,500 ก็ 4,500 ของสปริงโหลดของเทอินนะครับได้ของตาเทอินมาใส่มาเสร็จปุ๊บถ้าคุณคิดว่ามันยวบ มันใส่มามันลงสัก 2-3 นิ้วแล้วเนี่ยมันสวยแล้วเนี่ยทรงมันได้อยู่แล้วแต่ถ้าคุณคิดว่ามันยวบคุณก็ไปอัดน้ำมันโช้คหลังหน่อยนึงนะครับเพื่อไม่ให้มันยวบจนเกินไป นี่อย่างที่ผมบอกนะ ไฟมันไม่มีผมก็จะใส่มาให้นะครับ แล้วคร่าวๆนะครับมีอะไรแล้วมีล้อมาให้แล้วแล้วก็มีเราก็ต้องไปทำสตาร์ท จัดทรงนิดนึงแล้วก็ใส่ท่อนิดนึงใส่ท่อนิดนึงอาจจะไม่ต้องดังมากครับตอนเนี้ยมันมีชุด kit หลายๆสำนักเขาทำชุด kit มามันเป็นแค่ปลายอย่างเดียวนะครับถอดปลายเดิมไขน็อต2ตัวถอดปลายเดิมเสียบใส่ได้เลยนะครับง่ายๆชุด kit ก็อยู่ประมาณ 2,900 ถ้าเป็นบางร้านก็อาจจะอยู่ 4,900 แล้วก็ของข้างในเหรอจุกจิกเหรอถ้าท่านผู้ชมชอบแสบตาตอนคืนหน่อยก็จัด Defi ไป4ตัวกำลังสวยถ้า7ตัวว่ามันเยอะเกินไปนะครับจัด Defi ZD สัก1ชุดถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบท่านผู้ชมก็เก็บไว้อย่างนี้แล้วก็ หาพวงมาลัยแท้มาใส่ผมแนะนำนะครับเป็นพวงมาลัยแท้พวงมาลัยเทียมไม่แนะนำนะครับใช้พวงมาลัยเทียมใช้ไปแค่ปีหนึ่งก็เก่า แล้วก็อาจเวลารับแรงกระแทกชนมาเงี้ยอาจจะไม่แข็งแรงนะครับมันจะหักได้แต่ถ้าพวงมาลัยแท้คุณใช้ไปมันก็อยู่คุณแบบนานๆนะครับพวงมาลัยแท้แล้วก็คันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมแต่งข้างนอกเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นเครื่องนะครับความประหยัดอ่ะ คันนี้มันเป็นอยู่ที่16กิโลต่อลิตรนะครับถามว่าประหยัดไหมประหยัดนะครับประหยัดเท่า Civic FC เลยนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากแรงหน่อยผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมแค่ reflash นะครับอย่าไปทำมากเพราะรถถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมออกไปรถมันยังผ่อนอยู่มันยังส่งอยู่ มันอย่าไปทำมันเยอะมันแบบมันเจ็บเราด้วยแล้วเวลามันพังมาท่านผู้ชมมันก็อาจจะทั้งส่งทั้งค่างวดรถทั้งอาจจะซ่อมไปด้วยมันก็อาจจะเจ็บท่านผู้ชมหน่อยก็คืออยากให้แค่เอาไปแค่ reflash น้ำมันก็รองรับ E20 อยู่แล้ว น้ำมันมันรองรับ E20 แล้วแต่ E85 ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้รองรับหรือเปล่านะครับ ใช่ถ้าขับผมแนะนำนะได้ เอาแค่ภายนอกอ่ะ เน้นทรงอ่ะเน้นทรงเน้นสวยอ่ะข้างในอ่ะไม่ต้องไป แรงไม่ต้องไปอะไรหรอกการแต่งรถอ่ะผมขอแนะนำอย่างหนึ่งนะครับการแต่งรถอ่ะคุณมีเงิน 30,000 อ่ะคุณคิดว่าคุณแต่ง 30,000 ลงไปแล้วมันจะวิ่งได้ดีๆมันไปไม่ได้นะครับรถที่เขาวิ่งกัน12 วิ 11 วิอ่ะมาทำกันเป็นแสนนะครับทำอ่ะเอาไว้ขับเล่นดีกว่าเดี๋ยวเราไปเนี่ยผมอาจจะพาไปเข้าร้านล้อนะครับว่าจะดูว่าผมจะเปลี่ยนล้อและออกมาจะสวยขนาดไหนแต่ผมไม่จัดทรงให้ท่านผู้ชมนะผมอยากให้ท่านผู้ชมเอาไปจัดทรงเองก็คือผมค่าก็มีแค่สเกิร์ตแล้วก็ล้อให้ท่านผู้ชมเองจะดูว่าตอนนี้มันยังไม่มีเสื้อผ้าใส่ถ้าลองใส่เสื้อผ้าใส่รองเท้าใหม่เนี่ยมันจะรู้ว่าหล่อขนาดไหนครับเนี่ย
ก็ได้แนวทางไปแล้วนะครับผมการแต่งจากพี่ตั้มนะครับผมแล้วก็ข้อมูลบางส่วนนะครับผมจากพี่ตั้มคันนี้อย่าลืมนะครับผมเราขายอยู่ที่ 365,000 บาทนะครับผมเป็นรถปี 2016 นะวิ่งมาไมล์120,000เนี่ยก็ถือว่าปกตินะครับผมเฉลี่ยปีละ 30,000 โลนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะกดอะไรนะพี่
ได้ กดกระดิ่งแล้วมันมีนี่ด้วยจอง
กระดิ่งแจ้งเตือน
3,000 ได้ 30,000
โห
แล้วก็เอาแค่ลดราคารถ
คุ้มไหมคุ้มมากๆ
400,000 คุณจอง 3,000 ได้ 30,000 แล้วคุณได้ชุดแต่งอีกได้ล้อก็หมื่นเกือบหมื่นแล้วครับล้อเกือบหมื่นแล้วคุณก็เอาเงิน
ชุดแต่งจากภาษาข้างนอกอีกนะก็เป็นหมื่นกว่าบาทแล้ว
ใช่ก็หมื่นกว่าบาท รวมกันก็เกือบ4,000 ถึง 50,000 นะครับคุณได้ไปก็คุ้มแน่นอนกับเจ้าคันนี้
คุ้มนะ
ก็ก่อนจากกันในวันนี้ก็อย่างที่ก๊อฟบอกครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูเจ้า Civic FD แนวทางงานแต่งจะเป็นไงครับ ไปสวัสดีครับ
ครับตอนนี้ก็สวัสดีครับ